เจอตัวดักโหดเหมือนโกรธกันมานาน Apple Mint รับเติมเกม ให้บริการเติมเกม Arena Breakout ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยไม่ต้องรอนาน เพราะเติมผ่าน UID และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เช่น Arena Valo Mobile Legends PUBG Mobile เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน ชำระเงินง่ายได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะผ่านธนาคารหรือ True Money ที่นี่ก็รับหมดเลยนะครับ เติมถูกเติมดีเติมไว ไว้ใจ Apple Mint รับเติมเกม
เออที่มันเกิดที่มันเกิดเลย
ผมซ่อมแป๊บนึง ผมซ่อมแป๊บนึงไอตัวสไนป์ตายไปแล้ว
ทางไหนนะพี่จุ่มบอก
ที่ในนี้เลยใน mark พี่นี่เลย
ทิศบอกทิศได้ไหม
แล้วกูสวนไง
115 115 115
ตายไปตัวนึง ช่วยกูด้วยกูตัวแดง
115พี่ ในอดีตเขาเคยเป็นคนที่ดีกว่านี้
โอ้ยไอ้เหี้ยผมโดน AX ไม่ตายอ่ะคิดเอา
อืม
พี่ตายเหรอ
ตีนี้สไนป์หมดเลยอ่ะ
ไม่ตาย
ก็โดนไปเม็ดนึง
ผมโดน AX เต็มๆอ่ะผมไม่ตายเอา ไอ้นี่น่าจะหัวร้อนละ ผมแดงทั้งตัวเลยมึง ไม่แขวนพระอะไรอยู่วะ หลวงปู่เข็มมะเนี่ย
มาสามตัวเหรอ
หลวงปู่รอดพี่ไม่ใช่หลวงปู่เข็มหรอกหลวงปู่รอดนี่แหละ
<laughs> หำดำเลยเมื่อกี้เนี่ย หำเกือบขาดเนี่ย
ขาดไปแล้วผมว่าพี่เช็คดูดีๆเถอะ
<laughs> ไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย
มันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่าของป่าน่ะ
เอ้ยที่ไม่ตายเพราะอันนี้แหละมันบังกระสุนได้ไงมันใหญ่
<laughs> เอาเหรอ โอ้ย
<laughs> ดีนะแข็งแรงอ่ะ
เราก็ใช่ย่อยนะป่า
โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่อย่างเงี้ย
เป็นไส้กรอกหรือไข่พี่
มาเป็นเพลงเลย
<laughs> ให้มันรู้ซะมั่ง เมื่อกี้ถ้าไอ้นั่นไม่ใหญ่และยาวนะผมตายไปแล้ว นี่เรื่องจริงครับเรื่องจริง ผมหมายถึงว่าเกราะผมเนี่ยมันใหญ่แล้วมันยาวลงไปข้างล่างนะฮะ พวกคนนี้มันคิดอะไรกันวะ ไอ้พวกนี้ ในหัวมีแต่เรื่อง18บวก เสียงหล่อน่าเป็นนักพากย์เสียงเหรอครับ ผมหล่อตรงไหนอ่ะ
มาแบบพระเอกหนังเลยเนี่ย
อันนี้คือเสียงปกติของผมเลยอ่ะ มันหล่อจริงหรือเปล่าครับเนี่ย สวัสดีครับ
พี่จุ่มขอกระเป๋าหน่อยพี่
ผม N9 Gaming
พี่มาหรือยัง
<laughs> ผมว่าพี่กลับไปโหมดปกติเลย
<laughs>
ระวังวิทยุนะพี่น้ำสไนเหมือนกันนะผมกำลังเล็ง
อะไรละ
เนี่ย ตัวไกลอีกพี่ไม่ใช่ตัวเนี้ยนี่สองตัวสองตัวเนี่ยน่าจะดันมาแล้ว น้ำโดนสองเนี่ย
บนสองตัวหลบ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 
โอ้ระเบิด
ใครบังผมวะเนี่ยโอ้โห
มันวิ่งไล่มาแล้วพี่ ซ้ายหนึ่ง ระเบิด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 เยอะจัด
ปั๊มยาปั๊มยา
อุ้ยอุ้ยซ้ายอีกโอ้ขวาอีกในอาวียิงมาอีก อาวียิงมาอีกนะพี่ กี่ตี้วะเนี่ย ตายหนึ่งมั้งไม่ชัวร์
ตอนสไนมันนี่พี่ ที่จุ่มนะอยู่ตรงนั้นนะ เอ้ย
ยังไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละพี่
เรียบร้อยไอ้บักเหลืออีกหนึ่ง
ตายหนึ่ง
อย่าทะลึ่งนะน้อง
สัตว์เอ้ย
ไม่ใช่ก็แสดงว่ายังไม่หมดอ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์
แล้ว
ตัวอ้วนเกิน อ้วนเกิน
ตัวล่างนี่ของตัวพี่เบอร์สามหรือเปล่า
หุ้ย
ใช่ใช่
เฮ้ย
ไง
นี่ในเขา
มี เหี้ยไอ้นี่แน่เลยเนี่ยไออันยอง
เนี่ยเห็นไหม มันน่ากลัวตรงนี้แหละ
มาเลยมาเลยวัดกันไปเลย
มาเลย เดียวนะ
แต่มันรู้จุดเราแล้วอะ
เขาไปอยู่ตรงนั้นทำไม
เห็นไหมมันแปลกๆบอกแล้ว เราเจอตี้ไทยเล่นยากไม่
ของผม จะกู้ของผมมาพี่
โอ้ โห
ใช่
ปืนก็ได้พี่ปืนกับแม็กอะ โอ้ตกเป็นร้อยตบบอทด้วย
ควันแดงแดงควันแดงแดง โอ้
โอ้ไม่ได้อะ
อ๋อ
ต้องหอเท่านั้น
2 นาทีครับเรามาลุ้นกัน <laughs> เราต้องวิ่งให้ได้1 นาทีอุ๊ยนี่ไง มาเลย
มึงมาดิไอเวนมาดิเอาสัตว์
ไอ้ เวน เออ
ไอ้
แม่งเอ้ย
นี่หนึ่งนาทีพี่นะ
เหี้ย
แก้ปวดแล้วไปเลยพี่
แค่ปวดหมดปะวะเนี่ย
ไอ้ที่นี่มันดักสุดจริงนะไอ้เนี่ยแปลกจัดเลยอะ
อืม
นาทีสองนาทีมันยังอยู่อะ
ที่ เช็ค
แก้
ออก
ชื่อ
ปวดมีป่ะเนี่ยพี่
ไม่ได้แล้ว
แค่ปวดไม่มีอีก โอ้แย่เลย
ต้องเย็บขาโอ้โหไม่น่าทันเลย
ไม่ทันแล้ว
30 วิไม่ทัน
มีตัวอะไรบ้าง มีอันยองไหมล่ะ เซตอันยองหนีท้ายๆก็น่าจะ
ไอ้คนแรกก็
จาธนันจาธนันเหรอ